แม่นเก็บมะม่วงค่ะ
เนี่ยลูกนี้ไม่ได้อ่ะ
ดีนะคะวันนี้ไม่ร้อน
ไม่ได้อ่ะแม่โทรศัพท์หนูโทรไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีคลื่น ซ้ำทั้งสองกลัวปีกว้าง
ก็หนูได้สองแม่ก็ไม่พูดอะไร
อันนี้มันมัน
โอ้โหหาเรื่องอีกแล้วหาเอาเอาเบิ้งแม่ลูกเอาเอา
เอ้า
มันเน่ามันเน่า
เอา
แม่
มันมันอันตรงไหม
แม่ระวังมันจะหยดใส่ตา
ภาษาพระเตดอก
อีฝนหาเรื่องอีกแล้วดากยังไม่ได้เซาเจ็บ ใส่รองเท้าปีน
เอ้าไอ้บอย อันไหนเก็บได้อ่ะ
แต่ที่ข้างในอยากตามมันตามไป
มุดไปเอากับแม่มา
จะเต็มเลยเนี่ยไหมเนี่ย
แม่จับถุงโยนมาให้
อันนี้เก็บได้ไหมที่มันร่วงอ่ะ
เนี่ยกะทิร่วงเนี่ยจ้ะ
โอ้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 
นี่ที่ร่วงนี่แหละน้ำดี
โอ้ แม่มันตำแสบจริงๆนะเนี่ย
เราเลี่ยงได้ไหม เออทำตามเพอแต่มันอยู่ข้างในอยากตามตามไป
โอ้
แม่จับโยนมาให้ฝน
เนี่ย
แม่ที่ร่วงๆมันเก็บได้ไหม
นี่แหละนี่แหละน้ำดีที่ร่วงเนี่ยแม่ไม่เคยเก็บบนต้นเลยแหละ เนี่ยแม่เก็บกินจนแม่ก็มาเก็บที่ข้างล่างนี่แหละอ่ะนี่ลูกอ่ะนี่
ได้ไรโลอะ
เยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม เอาสักเท่าไหร่ล่ะ
ทุกคนอยากพาทุกคนมาเก็บมากๆเลยอ่ะ ดูสิ
นะ นี่ ดกมากอ่ะต้นเล็กๆอ่ะ
เอออร่อยด้วยนะเนื้อ
ถ้าเป็นทุเรียนนะมึงเอ้ย
หวานมาก
ถ้าเป็นทุเรียนเนาะ
แต่ต้นนี่สีชมพู
เออพ่อทำไมมันดกจังอ่ะดูดิ
ไหนพ่อ ตัวนี้สีอุ้ย
ดอก
ตัวนี้สีชมพู
สีชมพู
อ๋อแม่บอกอยู่บอกว่าต้องถามพ่อ
มันมีสองพันใช่ไหมพ่อ
ที่ว่า มันมีสองพันเหลืองเหลืองใบเตยแล้วก็อันนี้อะไรเป็น
เออ เหลืองใบเตยกับอะไรชมพูชมพู
โอ้ลืม
ชมพูทวีป
เป็นที่
วิ มันหมักอยู่ใต้ขี้ดินนะมึง
ที่แม่บอก ว่างไหมคะ
อุ้ย
มาดู
อุ้ย
อ๋อเหรอ
มึง
อยู่ใต้ดิน
ถ้าเป็นทุเรียนเนาะ
ต้นมันเตี้ยเนาะ
ถุงมาใส่มะนาวด้วย ลูกใหญ่ๆมันจะมีช่วงนี้เดินเข้าไป
นี่ไงมะนาวโลดเอากระสอบมาแล้วพ่อ
เอาถุงมาเอาถุงมา
ได้
ฮะ
อยู่ตรงไหนนะพ่อเข้าล็อกไหนนะ
ล็อกไหนก็ได้มีแถวแถวต้น
มะนาว มะนาวพ่อหมดเลยใช่ไหม
ระวังหนามนะ ฮะ
มะนาวพ่อปลูกหมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ได้
พันพัน
มะนาวเปรี้ยวไหม มะนาวเปรี้ยวมะนาวหวาน
มะนาวเปรี้ยว
มะนาวเปรี้ยว
มะนาวไอ้เขาเรียกพันแป้น
อ่ะอมเลย
เขาเรียกพัน
มะนาวดกมาก
เออ
เต็มเลยมุดเข้ามามุดเข้ามา
อุ้ยนี่ไงลูกใหญ่ๆอ่ะพ่อ
เออข้างนอกข้างนอกก็ได้
เก็บได้เลยใช่ไหมคะ
เก็บได้เลย
เอาที่มันเก็บง่ายๆ
เอาที่ลูกใหญ่ๆอ่ะฝนเนี่ย
อุ้ย
ลูกเล็ก
เนี่ยเนี่ย